ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับ
อยู่ที่ลำปาวกุมวาปีครั
And
บ
โคตรมีความสุขเลย
if you want to read my mind, just go ahead. There's nothing to hide. I'm so depressed, I'm not gonna lie, but your problems are bigger than mine.
ครับวันนี้นะเรามาถึงที่ไหนครับลุง ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนฮะ
ที่ ลำปาวกุมภวาปี
ลำปาวกุมวาปีนะฮะเราก็ปั่นจักรยานมานะฮะ อ๋อเป็นอะไรที่เหนื่อยไหมครับลุงวันนี้เหนื่อยไหม
ก็ไม่เหนื่อยเท่าไหร่นะครับนิดหน่อย
นิดหน่อยนิดหน่อยได้สุขภาพไหมครับโอเคแล้วปั่น
อยากได้
ไม่ใช่ปั่นแล้วรู้สึกแบบโอเคขึ้นไหมสุขภาพดีขึ้นไหม
โอเคครับสุขภาพขึ้นดีขึ้น
อืม
ร่างกายแข็งแรง
ร่างกายแข็งแรง
อยากให้ วัยรุ่นหรือเพื่อนๆทุกคนมาออกกำลังกายกัน
ครับ ครับผม โอเค
ตอนนี้
ตอนนี้เราจะไปไหน
ดูต้นไม้
เราจะไปไหนต่อครับทีนี้
ผมคิดว่าต้องออกไป ดูธรรมชาติไอ้หนองหานกุมภวาปีไหม
โอเค
ต้องไปต่อ
เดี๋ยวเราไปดีกว่านะเดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาโอเคครับ
ครับผม
วู้บรรยากาศดีมากครับ วันจันทร์นี้ก็กลับกรุงเทพแล้ว นะฮะ ก็ ถือว่าได้ ชาร์จแบตเต็มที่นะครับ รู้สึกโอเค วันนี้มาปั่นกับลุงนะ ผมก็เอาจักรยานคันนี้ปั่นมาจากกรุงเทพนะครับ ตอนนี้เราก็ถึงที่หมาย เรียบร้อยหมดแล้วจบทริปนะ จบทริปเรียบร้อย ตอนนี้ก็เตรียมตัว จะกลับกรุงเทพแล้วนะครับ ใช้ชีวิตมีความสุขนะครับผมอย่าไป อะไรกับชีวิตมากนะครับ บางทีมันก็อาจจะมี ความเครียดนิดหน่อยนะฮะเราก็ต้องใช้ชีวิตไป นะฮะ
ทุกคนมีปัญหาหมด
ครับใช่ครับถูกต้องครับคุณลุง
แต่ต้องแก้ปัญหาด้วยตัวเอง
ใช่ฮะ
ไปพึ่งคนอื่นเขา
ครับ นี่นะฮะก็มาปั่นนะพาคุณลุงมาปั่นนะครับลุงก็เกษียณไปแล้ว
เสียไปแล้ว ใช่
ส่วนผมก็อยากจะรีบๆเกษียณตัวเองแล้วครับ
<laughs> อย่าเพิ่งรีบเลยอายุยังน้อยอยู่
<laughs>
สู้ต่อไป
ครับผมโอเคเราเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วู้บรรยากาศดีมาก ไปครับไปพวกเราจะไปกันแล้ว โอเค
คลิปนี้ผมก็ทำมาสำเร็จแล้วอยากให้รุ่นวัยรุ่นหรือว่ารุ่นพี่รุ่นน้องทุกรุ่นต้องไปออกกำลังกายกันโดยการปั่นจักรยาน ปั่นจักรยานนี่มันทำให้เราสุขภาพแข็งแรง แล้วก็ มีร่างกายสมบูรณ์ แล้วก็ ทำให้เราแบบ สบายใจอ่ะมีความ สุขที่สุดก็ตอนนี้แหละครับ
I never wanna look at a house in the garden.
ขออยากให้วัยรุ่นหรือว่า รุ่นพ่อรุ่น
I never wanna lock you down.
ลูกต้องไปปั่นจักรยานอย่างเดียวครับ นะ
I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now.
แดงแดงนะ ไปเลยนะ โอเค จัดไปครับ เดี๋ยวเจอกัน
You told me you don't really do commitment, trust me.
โอเค ครับผม เดี๋ยวเราเจอกัน ครับ ครับ
Consider your message received.
โอ เคครับ